ชอบอะ โตขึ้นไปคงหล่อนะ ฉันว่าแกคงไม่โตกว่านี้แล้ว อ่ะช่วงนี้ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะสำหรับช่วงเพลงช้านะก็บ้างไปบ้างนะฮะปรับปรุงกันไปไม่เป็นไรกันตรงนี้นะครับผม ไก่หนุ่มคนนี้ครับ
ย้อนไปสมัยหนุ่มๆเลย ไม่บอกก็รู้ว่าเธอ ไม่มีฉันเหลืออีกแล้วในใจ เจ็บมันเป็นอย่างไร เข้าใจลึกซึ้งก็วันนี้ อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรักเธอไว้ และทำทุกอย่างที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน เมื่อคนนั้นเข้ามาทำให้ใจเธอหวั่นไหว รักเขาจะง่ายได้ ไม่อาจจะลบภาพเธอ จากความทรงจำที่ฝังในใจ อยากหยุดเวลาไว้ ไม่อยากให้เธอต้องเจอเขา อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรักเธอไว้ และทำทุกอย่างที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจะ ใกล้ปีใหม่แล้วมีความสุขมากๆแล้วกันนะฮะ โบนัสเยอะๆใครได้โบนัสเยอะๆอย่าลืมพวกเราด้วยนะจ๊ะ
ถูกต้อง
อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉันรักเธอไว้ เธอทุกอย่างที่ดูฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจะขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม รักเธอจะได้ ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจะขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม รักเธอ ตลอดไป ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจะขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม รักเธอจะได้ไหม ลองพอขนาดนี้จะไม่ตบมือกันหน่อยเหรอครับ เปลี่ยนจากเสียงตบมือเป็นคนละ15 บาทได้ไหมฮะ <coughs> อ้าว
ครับผม
มาด้วยกันไหมเนี่ย
สื่อสารคนอื่นอยู่ครับอย่ามายุ่งกับกูครับ
ครับผมก็ใกล้ปีใหม่แล้วมีความสุขมากๆเลยครับวันนี้เป็นงานแบบว่าใกล้ปีใหม่แบบว่าแฟนซีเลยใช่ไหมมีทั้งเด็กทารก
เด็กทารก
มีทั้งคนแก่
ครับ
มีทั้งเด็กนักเรียน
นักเรียน
สำหรับผมเลย
ฮะ
ชอบมากเลยเด็กนักเรียน ทางผมเลย
ทางเขาเลย
มี <laughs> ความสุขมากๆแล้วกันวันนี้สนุกแน่นอนกับพวกเรา ครูแม็กด้วย ครูแม็ก
ครูแม็ก
ครูแม็กด้วยวันนี้จัดให้ทุกแนวเลยวันนี้ไม่ต้องกลัวสนุกกันแบบว่าเอาใจทุกวัยทุกรุ่นเลยละกันก็ อยากฟังเพลงอะไรก็แนะนำขึ้นมาได้ขอขึ้นมาได้ด้วยละกันนี่ก็ช่วงหัวค่ำอยู่เดี๋ยวมีน้องๆสาวสวยด้วยน้องๆแดนเซอร์
มีน้องๆแดนเซอร์
แล้วก็มีนักร้องสาวสวยอีกโหมีเยอะมากมายวันนี้สนุกกันแบบเต็มรูปแบบกันไปเลยละกันเดี๋ยวช่วงนี้ฟังกันเพลงช้าๆผ่อนคลายผ่อนคลายไปเรื่อยๆก่อนละกันครับ
โอเคครับ ลด snare ที่สายกองให้ด้วย ป๊อกๆนะ
พบกับนักร้องคนนี้ฮะ
ใครครับ
เป็นนักร้องที่ต้อง ใช้ไฟมากที่สุดครับ
ถึงว่าร้อนหลังว่าไง นานกว่าจะทำใจ กว่าจะเรียนรู้มันเป็นอย่างไร รักของเธอกับฉันมันไม่ง่าย เมื่อวันเวลา ที่มันสั่งสอนให้เราเข้าใจ มันตัดสิน ให้ต้องลา ฉันคงไม่โทษที่เธอไป เพราะว่าเข้าใจ ตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคง ต้องไป แต่สิ่งที่เหลือใน ใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอ ยังไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ ขอบคุณไปถึงไมค์อาจารย์ออฟโฟเอสด้วย ยืมแกมา ยอมอยู่กับความจริง แต่จะไม่ทิ้งเรื่องราวที่ดี ฉันจะมีเธอไว้ในหัวใจ อยู่กับเวลา ที่มันยังหมุนให้ก้าวต่อไป แม้ต้องเหงา สักเท่าไร ฉันคงไม่โทษที่เธอไป เพราะว่าเข้าใจ ตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือใน ใจ ยังอยู่ คือความคิดถึง ที่เธอ นั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ ฉันคงไม่ทนที่เธอไป รักว่าเข้าใจ ตลอดและ เข้าใจ ตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือใน